สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จิรานะคะ วันนี้จะมาแนะนำอาจารย์รุ่งฟ้าโกวินดานะคะ ท่านเป็นอาจารย์ที่สอนไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวาและพิธีกรรมฮินดูนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากให้อาจารย์บอกสักนิดนึงเกี่ยวกับไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวานะคะ ว่าเป็นยังไงเผื่อผู้ชมกำลังสนใจอยู่ค่ะ
ค่ะ ไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวานะคะ เป็นไพ่ของหน้าไพ่เป็นศาสตร์ของเทพเจ้าฮินดูทั้งหมดเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 54 ใบนะคะ จะหยิบใบไหนมาก็จะมีในตำนานอยู่นะคะ ทั้ง 54 ใบเลย อย่างเช่นไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ของทศกัณฐ์นาคเกี่ยวกับองค์พระนารายณ์ อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์โชว์ไปเมื่อกี้นะคะ นี่คือพระพรหมนะคะ ก็จะมีความหมายแต่ละใบอยู่ในหน้าไพ่อยู่แล้ว
อืมค่ะ
ความลึกซึ้งก็จะมีอยู่ในหน้าไพ่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ไพ่แต่ละใบของอาจารย์นี่คือมาจากตำนานเทพใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ มาจากตำนานเทพทั้งหมด แต่ละตำนานก็ต่างกันนะคะ
ค่ะ อาจารย์เอ๊ะของอาจารย์เนี่ยได้เปิดสอนรุ่นแรกกับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เปิดรุ่นแรกไปแล้วนะคะ กำลังรับรุ่นต่อไปนะคะ ค่ะ หากผู้ใดสนใจนะคะติดต่อได้ทางสมาคมได้เลยนะคะ
ค่ะ อาจารย์พอบอกได้ไหมคะ จะเริ่มเปิดรุ่นที่สองประมาณเมื่อไหร่คะ
รุ่นที่2นะคะ ต้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาหรือเบอร์อาจารย์ก็ได้นะคะ เบอร์อาจารย์ก็จะขึ้นนะคะ จะขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
ไหนคะ
ตายแล้วอาจารย์ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรอาจารย์ไม่ขึ้นค่ะ
ฮะ
อันนี้เขาเป็นแบบอย่างนี้ อาจารย์ต้องบอกเบอร์โทรค่ะ
โอเค เบอร์อาจารย์นะคะ 0971566236 นะคะ และเบอร์ของสาขาบางขุนนนท์นะคะ 02-044-9122 นะคะ อาจารย์บอกถูกไหม ถูกค่ะ
ถูกค่ะถูกอาจารย์แล้วอีกนิดนึงนะคะ พอดีจะบอกว่าคนที่มาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์เนี่ยหลังจากจบแล้วเนี่ยยังได้รับมอบวุฒิบัตรจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติด้วยนะคะ
ต้องเลยค่ะ
ของอาจารย์นี่รุ่นแรกได้รับไปหรือยังคะ
รุ่นแรกได้รับไปแล้วนะคะ เมื่อวันไหว้ครูของสมาคมโหรนานาชาติเนาะ
ค่ะ
รอบต่อไปนี่ก็คือต้องรอรอบปีหน้า ถูกไหมคะ
ถูกค่ะเพราะว่าการไหว้ครูหนึ่งครั้งเราจะแจกวุฒิบัตรหนึ่งครั้งในวันไหว้ครูค่ะ
ใช่เลยค่ะ
อ่าจะเริ่มสอนประมาณเมื่อไหร่คะ
จะเริ่มสอนนะคะประมาณเดือนต้นเดือนมีนานะคะทุกวันพุธนะคะลูกศิษย์คนไหนที่อยากเรียนหรือสนใจในศาสตร์ฮินดูนะคะเชิญเข้าไปสอบถามหรือไปดูก่อนก็ได้ค่ะว่าเป็นประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะต้นเดือนนะคะต้นเดือนมีนาเลยนะคะ
ต้นเดือนมีนานะคะค่าเรียนเท่าไหร่คะ
ค่าเรียนนะคะค่าเรียน ของสมาคมเดือนละ1,200 บาทนะคะเป็นเวลา3เดือนส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับไพ่นะคะไพ่1กล่องผ้าปู1ผืนนะคะแล้วก็ตำรานะคะ 3,000 บาท นะคะวันแรกนะคะที่มาเรียนเราก็จะ
ค่ะ
จ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนก่อนแล้วก็การอะไรนะ ค่าเรียนของสมาคม
สมาชิกค่ะจะมีค่าสมาชิกของทางสมาคม
มีค่าสมาชิกด้วยโอเคค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนจะต้องทำสมาชิกกับสมาคมเพราะว่าหลังจากจบที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์เนี่ยหลังจากได้เป็นศิษย์จากที่นี่และได้เรียนจบจากที่นี่นะคะเวลามีกิจกรรมใดๆก็ตามสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกๆกิจกรรมค่ะ
เวลาออกอีเวนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นทั้งอีเวนต์ด้วยหรือว่าอาจจะมีงานที่ทางสมาคมเนี่ยได้เป็นผู้จัดขึ้นก็จะมีการบอกกล่าวนะคะศิษย์เก่าหรือนักเรียนที่ได้จบจากที่นี่ไปนะคะในแต่ละงานค่ะอันนี้ต้องสอบถามกันไปในปีต่อปีอะค่ะ
ดีเลยค่ะ จะได้ลูกศิษย์หรือคนที่เข้ามาศึกษาหาความรู้เนี่ยยังเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะเรายังได้อาชีพแล้วก็ได้ไป เป็นอาชีพที่รองรับ เวลาสมาคมมีงานมีจัดอีเวนต์ไปดูดวงตามสถานที่ต่างๆนะคะเราก็จะได้เข้าไปร่วมเป็นนักพยากรณ์ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นจุดเด่นของทางสมาคมเลยนะคะเราจะได้มีอาชีพกันแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังได้นะคะ
อันนี้ของอาจารย์นี่ก็คือจะเริ่มเรียนนะคะเริ่มวันพุธที่1มีนานะคะ
วันที่1มีนาค่ะเป็นวันพุธนะคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าใช่พอดีท่านอาจารย์สอนอยู่กำลังสอนอยู่ยังไม่จบคอร์สเก่าอีกที่หนึ่งนะคะก็คือ1มีนาถึง31พฤษภานะคะเวลาเรียนก็คือบ่ายโมงถึง3โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนค่าเรียนของอาจารย์เนี่ยก็คือ ขอโทษนะคะ
ค่าเรียนที่สมาคม
1,200ต่อเดือน
ใช่ค่ะ 1,200 บาทต่อเดือน
ถูกมาก ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจที่จะสมัครติดต่อได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นะคะนานาชาตินะคะเรียนในทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงถึง3โมงเย็นนะคะเมื่อเรียนจบแล้วก็ยังได้รับวุฒิบัตรหรือจะติดต่อทางท่านอาจารย์รุ่งฟ้าโกวินดาโดยตรงได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้ามีปัญหาหรือข้องใจอยากสอบถามก่อนก็ได้นะคะโทรไปเบอร์อาจารย์ได้เลยนะยินดีค่ะ
ค่ะและรับรองว่าทุกคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานนะคะสามารถเข้ามาเรียนได้แล้วจะเข้าใจในหน้าไพ่ตลอดจนการวางดวงเอ๊ะอาจารย์การวางดวงของไพ่อาจารย์นี่เป็นลักษณะการวางดวงแบบไหนคะเนี่ย
ค่ะ ของอาจารย์เองนะคะจะเป็นการวางดวงเขาเรียกว่าสีจักรานะคะเจาะลึก ของอายุย่างของเจ้าชะตานะคะ ว่าปีนี้เขาจะดีเรื่องอะไรนะคะ ปีนี้เขาจะเสียเรื่องอะไร ระวังเรื่องอะไรดีคะ
อืมค่ะ
หรือเรื่องเราที่เราดีอยู่แล้วเนี่ย เราดันมันไปให้ได้ให้สุด แล้วมันก็จะสำเร็จได้ง่ายนะคะ ถ้าเรารู้หลักการของตัวเองว่า ณ ตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไง ดวงเราเป็นยังไง เราสามารถดันได้เต็มที่เลย แต่ถ้าช่วงไหนเรารู้ว่าดวงเราไม่ดีในช่วงเดือนนี้ ในช่วงปีนี้นะคะ เราสามารถที่จะระวัง
อืมดีจังค่ะอาจารย์
นะคะ เราระวังได้เลยนะคะ อันนี้ฟันธงได้ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานไพ่อื่นๆมาแล้วก็สามารถเข้ามาเรียนเพิ่มพูนในวิชาได้นะคะจะได้มีเทคนิคซึ่งแตกต่างกันออกไปเพื่อไปประกอบร่วมได้นะคะแล้วก็อยากจะขอบอกว่า อาจารย์จิราเองก็เป็นศิษย์เก่าของท่านอาจารย์รุ่งฟ้าถึงคุณจะจบจากที่นี่ไปแล้วนะคะคุณบอกว่าคุณไม่เข้าใจจะทำไงคุณสามารถเข้ามารายกลุ่มของทางคอร์สที่เรียน
ใช่ค่ะ
และยังสามารถสอบถามพูดคุยนะคะกับศิษย์รุ่นพี่หรือแม้แต่กับท่านอาจารย์โดยตรงได้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลย ถ้าเรายังไม่เข้าใจนะคะ ในศาสตร์ของ ไพ่บางอย่าง เพราะของอาจารย์ศาสตร์เยอะค่ะ อาจารย์มีสอน ศาสตร์นี้มีสอนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยด้วยนะ ดูทิศเทวดาด้วย บ้านเรามีทิศเทวดาตรงไหน ถามหน่อยว่าเราจะรู้ไหม เราจะรู้ด้วยตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องดูจากอะไร ดูจากดวงของเรา และดูจากทิศบ้านของเรา
อืมค่ะ
เราจะสามารถรู้ได้นะคะว่าทิศประจำเทวดาอยู่ตรงไหน หรือเราอยากตั้งหิ้งพระ ห้องพระเราอยู่ตรงไหนดีนะคะ อันนี้แหละค่ะ เป็นจุดเด่นของเราเลยนะคะ
อืมดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังไงแล้วเดี๋ยวขอฝากวิชาไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวาที่กำลังจะเปิดรุ่น2ในเร็วๆนี้คือเริ่มในเดือนมีนานะคะท่านไหนสนใจก็ขอให้ลองโทรถามที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติหรือติดต่อท่านอาจารย์รุ่งฟ้าได้โดยตรงนะคะ
ขอเบอร์อีกรอบหนึ่ง
อ่า
นะคะเบอร์สมาคมนะคะ
ค่ะ
สาขาบางขุนนนท์นะคะ 024 ไม่ใช่ 02-044-9122 นะคะ
ค่ะผิดพลาดเล็กน้อยนะคะเพราะว่าสายตาก็เริ่มจะยาวกันแล้วค่ะ
เอาเบอร์อาจารย์เบอร์อะไรคะ
เบอร์ของอาจารย์เบอร์อะไรคะ
091 เอ้ย
เอาใหม่ไหมคะ
เบอร์อะไร
เดี๋ยวนะ เบอร์ของท่านอาจารย์
097 นะเทสลูกศิษย์
0156
097-156-6236 นะคะ
ค่ะ ต้องขอโทษทีค่ะจิ้มคำว่าอาจารย์รุ่งฟ้าอย่างเดียว
เอาเราก็ต้องแบบว่านิดนึงเป็นกันเองนะคะ
ค่ะ
เราแบบสบายๆเนอะ เราแบบไม่ต้องแบบตัว
ค่ะ
เกรงมากไม่ดีไม่ดีนะคะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ค่ะ
เราเอาตามธรรมชาติ
ก็ถ้ายังไงแล้วอยากขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะคะลองเข้ามาศึกษาดูเพราะมีอะไรมากมายที่จะมาประกอบความรู้กับไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวาไม่ว่าจะเป็นการไหว้องค์เทพนะคะหรือว่าคุณควรจะไปไหว้เทพที่ไหนเมื่อมีลูกดวงถามสามารถตอบได้ทุกคำถามนะคะ ทางสาขาบางขุนนนท์เนี่ยก็มีนักพยากรณ์สำหรับท่านที่อยากตรวจดวงชะตาไว้คอยให้บริการด้วยนะคะ ในราคาย่อมเยาจากอาจารย์ท่านอื่นๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะคะ ถ้าสนใจติดต่อนะคะ 02-044-9122 มีทั้งพิธีกรรมอักขระเลขยันต์ลงหน้าหน้าทองวิชาใบไม้ ทักษามหายุคหินรูนหินอ่านใจ ดวงจีนฮวงจุ้ย และอีกหลากหลายวิชานะคะ ลองสอบถามกันมา ถ้ายังไงไพ่ฮินดูมหาเดวา ขอเรียนเชิญทุกคนลองมาสัมผัสนะคะ
มาสัมผัสนะคะทุกวิชา
วันนี้ ค่ะ
มหัศจรรย์หมดเนาะ
ทุกวิชาเนี่ยจะมหัศจรรย์หมด คุณลองมาจุดกำเนิดของเลขบัตรประชาชนยังอ่านได้เลยค่ะนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ